อันนี้มาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดเลยนะครับของหลังพระสยามเทวาธิราชคือเหรียญโสรสนะครับผมโสรสพระสยามเทวาธิราชอันนี้ก็จะเป็นจสนะครับจส1249นะครับเพื่อนๆนะครับเหรียญเล็กมากนะครับ เหรียญเล็กกว่าเหรียญ1 บาทนิดนึงนะครับผมนี่ นะครับก็จะเป็นเหรียญที่เก็บกันตามสภาพนะครับแบบนี้ก็อยู่หลักร้อยนะครับผม หลักร้อยต้นๆขึ้นไปนะครับผมนี่นะครับ นี่จส1249นี่สภาพสวยนะเหรียญนี้เป็นพระเศียรกลับนะครับแล้วก็นี่ครับเหรียญนี้ด้านหน้าคมชัดมากเลยนะครับเป็นจสรส124นะครับผมแต่ด้านหน้าก็จะมีคราบนิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่ นี่จสรส124นะครับแล้วก็เหรียญนี้ครับเป็นรส109นะครับเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับผมก็ได้มา4เหรียญนะครับสภาพสวยเดิมนะครับสวยเดิมคมชัดรุ่นพระสยามเทวาธิราชเนี่ยจะมีด้วยกัน3ชนิดราคาอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่นะครับ3ชนิดราคาเท่านั้นนะครับผม ไม่มีแบบอื่นขึ้นมาหรอกนะครับจะมีแค่3ชนิดราคาเท่านั้นเดี๋ยวผมจะลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่นะครับ จะได้เห็นกันแบบชัดๆแบบชัดเจนนะครับอันนี้ผมลงแยกเป็นชุดให้ก่อนลงแยกเป็นชุดให้ก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการสะสมนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการสะสมนะครับผมเพื่อให้เข้าใจในการสะสมนะครับว่ารุ่นนี้เขาจะมีด้วยกันเนี่ยครับ3ชนิดราคาคือเสี้ยวอัดโสรสนะครับ3ชนิดราคานี้เลยนะครับเหรียญที่ใหญ่ที่สุดก็คือเหรียญเสี้ยวรองลงมาก็จะเป็นเหรียญอัดนะครับรองลงมาก็จะเป็นเหรียญโสรสนะครับเขาจะเขียนคำว่า1ไว้อีก1ฝั่งของเหรียญเสมอคำว่า1ทุกรุ่น ทุกขนาดแล้วตัวชนิดราคาจะอยู่ฝั่งนี้นี่โสรส แล้วก็จะมีอัดแล้วก็จะมีเสี้ยว3ชนิดราคานะครับเขาก็จะลงบันทึกไว้นะครับผมแบบพิมพ์รุ่นนี้ต่างๆนั้นมีการผลิตเยอะเป็นแบบพิมพ์ที่ผมก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเหรียญ บล็อกกระสาบที่ผลิตขึ้นมาใช้จ่ายหมุนเวียนเท่านั้นนะครับมีจำนวนการผลิตเยอะนะครับในอดีตนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็ยังค้นพบเจอได้เรื่อยทั้งในน้ำทั้งในดินในการขุดในการเดินเครื่องนะครับในการลงไปงมในน้ำขึ้นมานะครับเหรียญรุ่นนี้ถึงอยู่บอกผมบอกเลยว่าอยู่ใต้น้ำเยอะมากนะครับไม่ใช่แค่เหรียญพระสยามเทวาธิราชนะเหรียญรัชกาลที่4ก็เช่นกันหรือแม้แต่เหรียญ สตางค์รูก็เช่นกันอยู่ใต้น้ำเยอะมากนะครับเพื่อนๆใครที่เป็นแบบสายเดินเครื่องดำน้ำเนี่ยเขาจะรู้กันดีนะครับคนกลุ่มนี้เขาจะเจอบ่อยนะครับบางทีอยู่ในไหอยู่ในอะไรเนี่ยเป็นร้อยๆเหรียญนะครับอยู่ในไห จมอยู่ใต้ดินใต้น้ำนะครับมีการค้นพบอยู่เรื่อยๆนะครับของนักสะสมรวมแม้กระทั่งเหรียญเนื้อเงินด้วยก็เหรียญเนื้อเงินก็ด้วยผมจะบอกเหรียญเนื้อเงินก็เยอะที่จมอยู่ใต้น้ำไม่ว่าจะเป็นเหรียญตาแผ่นดินเงินพดด้วงนะครับหรือว่าเครื่องเงินเครื่องทองต่างๆที่จมอยู่ใต้น้ำเยอะมากนะครับสายที่เขาหาพวกนี้เขาจะรู้นะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีการผลิตเยอะนะครับ บางทีที่ผมลงไปเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจกับสายที่เขาแบบบางทีเขามีเหรียญหนึ่งสองเหรียญนะครับแล้วเขาตั้งราคากันไว้แบบสูงๆเว่อร์ๆวังๆนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าใครที่ตั้งราคาเหรียญพวกนี้หลักหมื่นหลักพันหลายๆพันหลักแสนผมบอกเลยว่าผมไม่เช่านะครับ ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยว่าผมไม่เช่านะครับแล้วผมก็ไม่ต่อราคาเช่าหาด้วยนะครับเพราะว่าคุณเปิดราคาที่มันเกินจริงเกินไปนะครับ คุณก็เก็บต่อไปนะครับผมไม่เช่าแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมสามารถหาได้ในราคาที่มัน มาตรฐานเป็นกลางในการเช่าหานะครับ อันนี้ก็บอกเพื่อนๆพี่ๆไว้นะครับผมลองพิจารณาใหม่ลองคิดใหม่ลองศึกษาใหม่นะครับ